สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมค่ะ อ่ะระยะที่เรากำลังจะกลับที่ก็เป็นอุ้ย ระดับอ่าช่วง ช่วงอยู่ระหว่างกลางทางนะคะตอนนี้นะคะมาถึงกลางทางแล้วนะคะ กลับมาได้ถึงกลางทางแล้วแล้วก็โอ้ ไต่ไปตามริมผานี่แหละ แล้วก็มีสุนัขมาด้วยนะคะอุ้ยไปอะไรทีนี้นะ เอาจำปา มาแม่มาแม่ ไปกับเอาจำปามาเด้อมาเด้อ เจ้าจะไปกับไอ้อัน อ่ะดำนะบ่ มาเด้อมาเด้อ
กลับคืนมาเดี๋ยวนี้
มา มาเลยมาเลยกลับคืนมาเลย อ้าว
เขาใหญ่
มาเลยนี่เห็นไหม มา
เขาใหญ่เด้อสิ
โอ้โหย
เขาไปใหญ่เขาไปหา
เออ
กับแกกัดตอนกระแตพันธุนบไปน้ำเขา
เขาใหญ่แล้วเขาไปได้เพื่อนจะ ไปน้ำเขาได้บ่
ไปไม่ได้เลยยุบชะงักเลยก็ดี
อ้าว
นี่ห้ามไม่ได้เลย
นี่มานะมานะ
ห้ามไม่ได้แล้ว
ลองดูก่อนลองดูก่อน มามานี่รอด
รอดไปเลยจ้า จะไปเนาะ
รอดเลยมามา มาเลย
กูห้ามไม่ได้กูรอดนะติ
มาเลยมาได้ไหม
ตกใจ
มาได้ไหม มา มาเอาลองดูสิจะมาได้ไหม ลงมาเลย ฮะ มาไหม เบิ้งก่อนสิขึ้นไปเบิ้ง อ้าวจะมาได้บ่ลองดูสิ นี่ ลองดูสิมามามา อ้าวมาเร็ว อ้าวมาไม่ได้แล้ว อุ้ยอุ้ยมา ย่าเอามา โอ้ยเนาะมา มาย่าอุ้ม มาย่าอุ้ม อืม โอ้ย อุ้มก่อนเด้อ นี่เอาไปขึ้นไป ไปทีนี้ไปวิ่ง วิ่ง เป็นหินไปเห็นไหมหนูเขาไปกันหนู ไปไหมเขาไปแล้วนู่นมาเด้อมาเด้อ นู่นนู่นเขาไปแต่ไม่ทันเขาเลยนู่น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 ไปเร็วๆ วิ่ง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 ไม่ทันเขาแล้ว เขาจะถึงไหนแล้วนู่นวิ่งวิ่ง เออวิ่งวิ่ง วิ่งวิ่งวิ่ง ไปเลยไม่ทันเขาเลย โอ้เร็วจังเลย กลัวจะไม่ทันเพื่อนดูสิ ไปหายปิ๊บเลย กลัวจะไม่ทันแล้ว นู่นทันแล้วโอ้ เก่ง ไปทันเลยนู่น เดินทางกลับต่อ โอ้จำปาไม่ยอมแพ้ ไม่เหนื่อยเลยโอ้โหโอ้โห เก่ง ไม่เหนื่อยเลยไม่อ้อนด้วย ไม่อ้อนให้เราอุ้มด้วย ดูสินู่น อืม
เงินเฟ้อว่ะ
จะถึงทางแล้ว เรามา ถึงระยะใกล้แล้วนะตอนนี้ ใกล้เข้าใกล้เข้าแล้ว จะถึงทางแล้วนู่น แถวที่เรามา เราเดินไปนู่น ส่วนทางนู้นก็เป็น ภูเขา ภูเขาหลวง มันจะยาวมาใส่กันนี่ ภูเขาหลวงเป็นภูเขาที่ใหญ่ยาวนะคะ ถ้าคนไหนที่ขึ้นเขาไม่รู้เส้นทางหลงเนาะไอ้เผินเนาะ ไปจำปาไป ตามไอ้เผินไปเร็ว ลอดเลี้ยวไปตาม ร่อง ภูเขานะคะไป มาเด้อมาเด้อจะได้รอดนี่เห็นบ่นี่ โอ้ยก้มรอดไปก่อนเด้อพี่น้องเลย โอ้ยก้ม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  ก้มก้มก้ม โอ้ยทาง มันไม่ใช่ทาง เราเลาะไปตามริมเขา มันไม่ใช่ทาง ส่วนที่พวกเราไปวันนี้ก็ไปขอน้ำนะคะ จากเจ้าที่เจ้าทางมาทำการเกษตรนะคะ ส่วนผู้ชายนะคะ เขาก็ ลัดไปทางนู้นนะคะเขาจะเอาสายยางต่อไปทางนู้น พวกเราสองคน กับจำปากับหมานะคะกับไว้เผินนะคะก็ลัดลงมาทางเดิมนะคะ กับทางเดิม ผู้ชายจะ เอา สายยางนี้นะคะนี่ ต่อไปทางนู้นนะคะ
เบยแล้ว
อ้าวเหนื่อยแล้ว เหนื่อยแล้วยังไงเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูเขาต่อไปถึงไหนแล้ว เราจะดูวิธีการต่อของเขา อ่ะ เหนื่อยแล้วเหรอ เรามาถึงทางแล้ว โอ้เดี๋ยวเราจะเอาของไว้ตรงนี้เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูเขา ว่าเขา ต่อถึงไหน
น้อยแล้ว
ลิ้นห้อยแล้ว ห่าน
มันเหนื่อยนะ ห้อยมันเดี๋ยวนี้นะ
เนาะเราก็ห้อยไว้แถวนี้แหละ
โอ้โห พลังออกไปหัวนี่แม่ทหาร
โอ้ย แมน เอาเอาของเราไว้ที่ตรงนี้ก่อน เป็นของข้าวเป็นของใช้เราไปทีนี้ เราก็จะขึ้นไปดู
มืดฝุ่นเลย
เขาต่อน้ำแถวนู้น
มืดฝุ่นคนไทย
มืดฝนเนาะโอ้มืดฝน เหมือนฝนจะตกไม่เป็นไร ตกแล้วก็มา แล้วก็ฝนตกแล้วก็ มีเถียงอยู่ อือนี่ ทางนี้ก็เป็นทางไปสำนักสงฆ์อีกแห่งหนึ่ง ก็เลยเป็นทางที่แปลนหน่อย วัดหลวงปู่เดชอยู่ตรงนู้น พรุ่งนี้เดี๋ยวจะขึ้นไปกราบหลวงปู่เดชก่อน วันนี้มาต่อน้ำว่าจะเลยไปกราบหลวงปู่เดชก็เอ้ยเผินก็ไปบ่ฮอดทางมัน ลก กลัวกลัวจำปาจะเหนื่อยเนาะ เราไม่เป็นห่วงอะไรเราเป็นห่วงจำปา ก็เลย พากันมา ตรงนี้เรามาดูกันเขาต่อน้ำกันก่อน ขึ้นไปดู
สงสัยมันเยอะน้ำหนึ่งเลย
หืม
อันอันลิ้นห้อยแล้ว
จำปานะบ่
เออ
มาเจอดอกจำปาเมื่อย <laughs> เมื่อยลิ้นห้อยแล้ว พาไปหนักวันนี้ แต่ก็เก่งอยู่เด้ผู้ผู้ ผู้เก่งอยู่เด้ผู้วิ่งขึ้นเขาเลยผู้ ผู้เก่งอยู่เด้อ ยังมีแรงเยอะอยู่นู่น
อัน
นี่
เพลงอันนี้นะมันอยู่เหินเฟ้อ
มันก็คงจะ อยู่ในบ้านนั่นแหละเสียงเครื่อง เปิดเพลงอยู่แถวบ้านเรานั่นแหละ นี่
เขาลืมจัดหรือ
เออ นี่ก็ปีนขึ้นไปอีก โอ้วันนี้เรา พากันไป เลยนะคะอ้าว
เขาบอก
อ้าวฮะ เขาก็อยู่ตรงนู้นแหละเดี๋ยวฟังเสียงเขา นะคะคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ